คุณผู้ชมคะผ่านมา สอง ปีแล้วค่ะ แต่ว่าการสร้างบ้านให้กับผู้ประสบภัยเหตุโกดังเก็บพลุระเบิด กลางตลาดมูโนะนั้นยังไม่แล้วเสร็จนะคะ ที่สำคัญบ้านที่อยู่ระหว่างก่อสร้าง ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ยังไม่ทันเข้าอยู่เลย ปรากฏว่าบางจุดมีการทรุดตัว สังเกตเห็นว่ามีผนังแตกร้าวระหว่างการก่อสร้าง ชาวบ้านไม่มั่นใจเรื่องความปลอดภัยนะคะ และต้องการให้มีการก่อสร้างใหม่ค่ะ สภาพบ้านของนายอัสมีอาแซหนึ่งในผู้ประสบภัยเหตุโกดังเก็บพลุดอกไม้ไฟระเบิด กลางตลาดมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้างแต่เกิดการทรุดตัวลงมาอย่างที่เห็น นายอัสมีบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังใหม่ชดเชยเยียวยาจากเหตุการณ์พลุระเบิดเมื่อสองปีก่อนแต่กลับทรุดตัวระหว่างการก่อสร้างจึงเกิดคำถามเรื่องมาตรฐานค่ะเบื้องต้นอยู่ระหว่างให้ทางสถาปนิกเข้ามาตรวจสอบฐานรากว่ายังสามารถใช้การได้หรือไม่จะทำการยกแล้วก็ต่อเติมตามแบบเดิม แต่ถ้าโครงสร้างเสียหายแล้วต้องทุบแล้วก็สร้างใหม่ทั้งหมดนั้นจะทำอย่างไรเจ้าของบ้านอยากให้ทุบทำลายเพื่อสร้างใหม่เพราะตอนนี้เห็นสภาพแล้วกังวลเรื่องความปลอดภัย
เขาบอกว่าเขาจะมาดูสองสามวันนี้เขามาดูว่าเขาตรวจว่าถ้า ถ้าโครงสร้างยังใช้ได้ เขาก็จะยก หมดไปกี่แสนก็ไม่เป็นไรเขาจะยกแล้วก็จะทำตอหม้อใหม่ แล้วก็ จะฉาบใหม่ ถ้าถ้าเกิดว่าสถาปนิก บอกว่าใช้ไม่ได้แล้วโครงสร้างมันเอียงมันเบี้ยว ก็จะต้องทุบแล้วก็ถมที่ดินทำใหม่
นายอำเภอสุไหงโกลกครับบอกว่าการตรวจสอบเบื้องต้นพบบ้านได้รับความเสียหายหนักนะครับจึงมีคำสั่งให้ทางอบต.ระงับการก่อสร้างชั่วคราวครับพร้อมให้ผู้รับเหมาดำเนินการแก้ไขและซ่อมแซมบ้านที่ทรุดตัวทั้งหมดนะครับโดยผู้รับเหมาจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายตามสัญญาเพราะความเสียหายเกิดขึ้นก่อนการก่อสร้างครับ
บ้านบ้านหลังที่เกิดเหตุทรุดนะครับมันมีสัญญาสัญญาก่อสร้างอยู่ระหว่างเจ้าของบ้านกับ ผู้ผู้รับจ้างนะฮะผู้ผู้รับจ้างนะครับซึ่งในสัญญาก็ได้ว่าถ้าเกิดความเสียหายเนี่ยทางผู้รับจ้างก็จะซ่อมแซมแก้ไขต่อไปนะครับซึ่งในเคสกรณีเนี่ยสร้าง บ้านเนี่ยสร้างเนี่ยก็ยังไม่เสร็จนะครับแล้วก็เกิดเกิดทรุดตัวมาก่อนซึ่งความเสียหายทุกอย่างเนี่ยผู้ผู้รับจ้างก็ต้อง ดำเนินการซ่อมแซมต่อไปครับ
ผู้รับเหมาชี้แจงกับทีมข่าวผ่านทางโทรศัพท์บอกว่าดำเนินการก่อสร้างตามมาตรฐานค่ะโดยเฉพาะการลงเสาเข็มก็เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของโยธาธิการจังหวัดก็คือกำหนดให้มีความลึกขนาด สิบ เมตรจำนวน ยี่สิบสอง เสา แต่บอกว่าเนื่องจากบริเวณดังกล่าวเคยเป็นเส้นทางน้ำทำให้ดินอ่อนแล้วก็เกิดการทรุดตัวการก่อสร้างบ้านให้กับผู้ประสบภัยเหตุโกดังเก็บพลุดอกไม้ไฟระเบิดกลางตลาดมูโนะนั้นสามารถส่งมอบบ้านได้กว่า สิบ หลังนะคะแต่อยู่ระหว่างการก่อสร้างอีกถึง แปดสิบหก หลังค่ะ